ไฮโร こんにちは こんばんは สวัสดีค่ะทุกคน โอซาชิบุริเดส ไม่ได้เจอกันนานเลย คือเราจะบอกทุกคนว่า คลิปนี้เป็น EP สุดท้ายของซีรีส์นี้นะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นมันนาน แล้วเราก็ลืมไปแล้วว่าเราต้องทำอะไรต่อ แล้วประเด็นหลักก็คือ แอดออนมันเก่า มันใช้ไม่ได้อะ มันไม่มีของอำนวยความสะดวกสบายให้เรา ก็เลยกลายเป็นว่า แล้วเราคิดว่าเราสร้างแมปใหม่ แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ มันจะได้ smooth ดีกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกทุกคนว่าซีรีส์นี้ก็ขอจบใน EP นี้นะ แล้วก็อันต่อไปก็เดี๋ยวจะรีบทำมาลงให้ ขอโทษทุกคนที่หายไปนานด้วยนะครับ เราช่วงนี้คืองานเราเยอะมากเลยงานใน Real Life อะ มันเยอะ มันไม่มีเวลาแบบว่าให้ manage มานั่งทำคลิปเกมได้ ขนาดเวลาเล่นเกมยังแทบจะไม่ค่อยมีเลย เกมนี่แบบว่ากว่าจะได้จับที แบบว่าดองแต่ละเกมนี่ดองแบบมหาศาลนานมาก ก็เป็นว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายในซีรีส์นี้นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจแล้วก็รับชมเรามาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ อาริกาโตโกไซมัส แล้วก็คนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe กรุณา ขอความกรุณาเป็นอย่างยิ่งช่วยกด Subscribe ให้เราด้วยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยยิ่งดีนะครับ บอกต่อๆกันไป เพราะว่าผู้คนที่เข้ามาดูในช่อง ส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่เลย ยังไม่ได้กด Subscribe ให้เรา เข้ามาดูอยู่แต่ว่าไม่ได้กด เพราะฉะนั้นถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ๆเราคลิปใหม่ๆ อาจจะสัญญาไม่ได้ว่าจะลงบ่อย หรือลงทุกอาทิตย์ อันนั้นยังสัญญาไม่ได้แต่เราจะ manage เวลาไว้ ว่าอย่างน้อยใน1เดือนจะต้องมี2คลิปนะ ถ้าเป็นไปได้ เราจะ manage เวลาในชีวิตจริง เรางานเราเยอะ ขอให้ทุกคนเข้าใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด จ้าเน่